อัดมาก็เข้าทางดูเก้าอีกทีหนึ่งต่อมาคิสปิมยืดออกขวา คิมเมฮยอกไม่มีตัวเข้าซัดไกลตรงนี้เอาชนเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะยิงไกลจังหวะแรกของบุรีรัมย์นะครับ
โอ้ โห โอ้โหแล้วยิงดีเหลือเกินนะครับยิงเข้ามุม 1-0 ไปเลยนะครับ โอ้โหนาทีที่80มาในช่วงเวลาที่สำคัญสุดๆแล้วเป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ ในไทยลีกนะครับโอ้โหนี่ โอ้โห สำคัญมากๆครับประตูนี้สำคัญจริงๆกับการลุ้นแชมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้โหตรงกรอบก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆโอกาสเยอะแต่ตรงกรอบไปเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ย จับแล้วโอ้โหมันไม่มีใครครับ จะวิ่งให้บังทางบอลยังแทบจะไม่มีครับ โอ้โหยิงลอดช่องมาตรงนี้ หมดสิทธิ์นะครับเซฟ ลูกนี้คงลำบากนะครับ โอ้โหยิงชนเสาด้านในเข้าไปเลย
ไปถอยกันหมดนะครับ แหมแล้วก็ เป็นจังหวะเดียวครับอย่างที่บอกว่าทางเดียวนะครับที่บุรีรัมย์จะได้ก็ต้องยิงไกลนะครับถ้าประจวบรับลึกซึ่งก็รับลึกจังหวะนี้จังหวะเดียวเลยครับ ถอยเพราะพอดีหมดครับ
เกมลุกเนี่ย